คนนิจิวาสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะวันนี้ดิฉัน m c แอนนะคะแล้วผมเอลนะครับจะมารับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการรวมถึงการ่าบรรยายการฟรุตดมอนสเตชันในครั้งนี้ค่ะครับผมอิโยโยคคกกิ้งดมอนสเตชันกนเดโดโซอมริคุตไซมเซค่ะเรียกได้ว่าลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมท่านหนที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมานะคะหยุดรอตรงนี้สักครู่ค่ะดูการทำอาหารจากคุณ คุณลีพิจิกาครับผมซึ่งเป็นฟู้ดดีไซเนอร์ชื่อดังของเมืองไทยนะครับซึ่งจะมารังสรรค์อาหารที่สวยพร้อมทานอร่อยลิ้นแล้วก็อร่อยตายด้วยนะครับวันนี้เรามาภายใต้เมนูที่เรียกว่าแกงเลียง กุ้งสดเกลือสารายนะครับผมแล้วก็มาทําเป็นอูด้งด้วยจะมาดูกันอีกทีว่าทําอย่างไรนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับรบกวรปรบมือต้อนรับคุณลีด้วยกันหน่อยค่ะขอเสียงกรีด้วยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะครับผมงานรบกวนพี่ลีช่วยแนะนําความอร่อยในวันนี้ด้วยนะครับได้ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะคะก็เดี๋ยวเราเริ่มเรื่องวัตถุดิบอินกรีดีเอสนกันก่อนเนาะ เ่องของเครื่องแกงนะคะที่เราจะทมกันวันนี้ก็อันนี้ขาดไม่ได้เลยคือกระชายถ้าใช่ตรงนี้เนี่ยแกงเลียงต้องมีกระชายนะคะนี่ของคู่กันนะคะแล้วก็ถัดมาก็เป็นหอมแดงนะคะนี่เป็นพริกขี้หนูนะคะอันนี้จะเป็นพริกไทยขอเป็นเม็ดนะคะขอเป็นเม็ดเพราะว่ามันจะมีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีกลิ่นของความฉุนยังอยู่นะคะน้ํามันใช่ค่ะใช่นะคะและตัวที่เป็นกุ้งแห้ง ก็จะมีแครอทแล้วมีสีขาวของบวบนะคะบวบ,บใช่แล้วก็สีเหลืองของฟักทองนะคะแล้วก็อันนี้เขาโพดแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวกุ้งสดตัวกุ้งสดนะคะคออมาทางด้านนี้อีกนิดนึงนะคะคก็เป็นเห็ดวันนี้เลือกเป็นเห็ดญ,ญี่ปุ่น อนะคะเพราะจริงๆเราใช้เห็ดฟางเห็ดหูหนูเห็ดคือจะหูหนูไม่เอาเห็ดฟางหรือว่าเห็ดชิทาเกะเห็ดยุคลังได้หมดนะคะแต่วันนี้เราก็เป็นเป็นเห็ดตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งเป็นเห็ดจากญี่ปุ่นใช่แล้วก็ฝั่งนี้นะคะถ้าดูสังเกตดูจะต่างกันตรงนี้จะเป็นตําลึงนะคะ ตรงนี้เป็นตําลึงและอันนี้ก็คือใบแมงลักใบแมงลักนะคะอันนี้ก็ขาดไม่ได้2อย่างนี้นะคะในแกงเลียจะขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือใบแมงลักกับกระชายนะคะพอขาดสองนี้ไปปุ๊บเป็นแกงจืดจะเป็นแกงจืดนะคะจะเป็นแกงแกงไม่ใช่แกงเลียงจะไม่คอมพลีทนะคะก็คือเป็นเป็นอะไรที่มัสอีกละ นะคะต้องมีแล้วก็วันนี้สูตรพิเศษของเราที่บอกว่าเรามีเกลือสาหร่ายญี่ปุ่นตัวนี้ด้วยที่จะมาเป็นฟิวชั่นของเราใช่ไหมครับเกลือสาหร่ายตัวนี้จริงๆแล้วเขามีความกลมกล่อมอยู่ในตัวนะคะตอนที่ทดลองได้ใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าจะต่างกับเกลือที่ใช้ทั่วไปมันจะมีความแบบเหมือนความกลมกล่อมความหวานเหมือนเป็นเกลือที่ปรุงรสมันเค็มกําลังดีแล้วก็มีรสหวานใช่ไหมคะใช่มันจะเป็น after taste หมายความว่ากินไปสักพักมันจะมีรสหวานออกมาค่ะเพราะเขาบอกว่าสกัดมาจาก สาหร่ายทะเลด้วยครับนะคะอาจจะเป็นเหมือนงกึ่งชูรสนิดนึงทําให้รสชาติกรอบขึ้นนะคะตัวนี้เพราะว่าสาหร่ายก็เป็นตัวชูรสอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็วันนี้เราใช้ที่เห็นอยู่ตรงนี้สังเกตว่าไม่มีอะไรเอ่ยคระปิกะปิอ๋อใช่แกงเลียงต้องใส่กะปินะคะแต่วันนี้เราใช้ซุปตัวนี้นะคะไม่ต้องใช้กะปินะคะก็ตัดกะปิออกไปอีกแล้วนั่นหมายว่าถ้าเกิดว่าเราไปต่างประเทศหรือไปญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราไม่มีกะปิ ก็สามารถใช้ตัวนี้แทนตัวนี้ไได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยคะอ่าเป็นปลาป่นสาเร็จรูปปลาโอนะคะโอนะคะตัวนี้ก็คือว่าจะมีความกลมกล่อมอยู่ในตัวและมีกลิ่นที่จริงๆบ้านเราอ่ะจะมีอ่าใช้เขาเรียกว่าปลาแห้งนะคะใส่ในแกงเลียงนะคะตัวนี้ก็ซับสถุได้เลย นะคะไม่ต้องใช้ทดแทใช้ได้เลยใช่เพราะหายค่อนข้างยากล้วแบบนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้แทนนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวใช่พระเอกหนึ่งตัวหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวของเราก็คือวันนี้จะใช้เป็นเส้นอูด้งนะคะตัวนี้ก็อย่างว่าคนไทยชอบกินก๋วยเตี๋ยวค่ะแต่วันนะคะ แน่ใจว่าหลายท่านในนี้คงจะไม่เคยทานกว๋วยเตี๋ยวกับอุด้งเอ้กว๋วยเตี๋ยวและแกงเลียงหรือว,ว่าอุด้งแก,แกงเลียงแน่นอนใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่วันนี้เราจะมาฟิวชั่นกันครับผมนะคะแล้วก็ยังเป็นออเทนติกเหมือนเดิมนะคะครเราเริ่มกันเลยดีไหมคะได้เลยค่ะได้เลยล <ะ S 1> ค่ะเราเริ่มด้วยนะคะเราเริ่มพริกไทยก่อนเพราะว่าเขาค่อนข้างขลกพริกไทยก่อนนะครับตามด้วยตามด้วยหอมแดงหอมแดงซอยนะคะวันนี้เราโคลกน้ำพริกแกงเลียงกันตรงนี้ให้เห็นสดๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาทานกับอูด้งสดๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพริกนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะคะก็แล้วแต่ชอบใช่อันนี้คือไม่เยอะทุกอย่างเนี่ยเป็นยาหมดเลยไว้ขับลมวิตามินซีอันนี้แก้หวัดนะคะนี้ไอหวัดนะคะตัวนี้จะขับลมกระชายก็ก็แล้วแต่นะคะตอนนี้เราก็โอเคนะคะครับผมก็พอได้แล้วนะคะพอได้แล้วเอาเพลงหยาบ อันนี้น้ำพริกแกงเลียงเราได้ที่แล้วนะครับกลิ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ๆสเตชั่กลิ่นเริ่มหอมแล้เริ่มหอมนะครับแล้วเป็นเมนูไทยด้วยที่ประยุกต์นิดหน่อยเนี่ยเรารู้สึกแบบน้ำลายสอน้ำลายสอค่ะในระหว่างนี้ก็คือเราโขลกอุ้งนะคะที่เมื่อกี้เราแช่น้ำมาไว้ครับผมมันนิ่มพอสมควรแล้วตอนนี้จะได้แคลเซียมนะคะก็คือทุกอย่างจะครบเลยห้าหมู่ อยู่ในในเมนูเดียวอันนี้กุ้งแห้งก็พอประมาณนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะได้ดูกุ้งนะคะกุ้งมาดูกุ้งกันนะคะเราผ่าหลังเขาก่อนนะคะผ่าหลังก่อนเรียบร้อยนะคะผ่าหลังก่อนนะผ่าหลังกุ้งจ๋าน้องทีนี้เราก็จะลวกกุ้งกันระก็จะนำกุ้งลงหม้อนะคะมาดูใกล้ใกล้ได้เลยนะครับท่านที่อยากจะเห็นความอร่อยใกล้ๆ กุ้งเนี่ยจริงๆแล้วตัวนี้ขออนุญาตใช้มือดีกว่าเพราะรว่าเราต้องดึงหางเขาไว้อย่างนี้นะค,ะคก่อนใส่ลงไปในหม้อนะคะเพราะว่าเราจะทําแค่สี่ตัวไว้ตกแต่งนะคะหรอออือเราก็อาจจะใส่ไปในในแกงจืดได้ด<อ>ีกว่าแต่ละขั้นตอนมีความปราณีตมากเลยนะคะค,คุณเอลสังเกตว่าลีรู้ว่ากุ้งอยู่ในน้ำหม้อที่เราทำซุปเลยนะคะคเพราะว่าความหวานเนี่ยของเนื้อกุ้งเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในนี้อยู่นะคะเราไม่ได้ต้องการให้เขาเสียรสชาตินะคะเพราะว่า น้ำจากกุ้งเนี่ยก็คือน้ำสต็อกอย่างดีเลยนะคะเราก็ลวกในหม้อที่เป็นตัวนี้ไปนะคะนะครับเราลกเราลวกกุ้งออกมาแล้วเตรียมพร้อมแล้วนะครับเอแเราเส้นอุด้งเราจะลวกตอนไหนครับพี่ลีครับจริงจริงพี่ลีแอบลวกมาแล้วนะคะเพราะว่าด้วยเวลาเรามีจับกัดนะคะเราก็มีเส้นอุด้งอยู่ตรงนี้นะคะนี่มาแล้วนะครับเส้นอุด้งของเรากุ้งก็ได้และเครื่องเทศก็ได้และอุด้งก็ได้และค่ะตัวนี้ ต่อไปเป็นการปรุงอาหารนะคะใช่ค่ะก็เราพร้อมก็เตาพร้อมนะคะใส่อย่างแรกเลยก็ใส่เครื่องเทศลงไปก่อนครับผมตอนนี้คือน้ําร้อนแล้วเดือดแล้วเนี่ยราก็จะใส่เครื่องแกงที่พี่ลีเตรียมไว้อย่างดีเมื่อกี้ลงไปนะครับใช่ค่ะค่ะเราไล่ตั้งแต่ของที่แข็งที่สุดก่อนนะคะตัวฟักทองนะคะเพราะตอนนี้สุกยากที่สุดนะคะก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับง่ายมากใช่ค่ะตัวต่อไปก็คือตัวแครอท นะคะเพราะว่ามี texture คล้ายๆกันโอ้สีสันสวยงามใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเขาจะสุกไม่พร้อมกันนะคะตรงนี้มันจะทําให้เละแล้วก็ไม่เป็นไม่เป็นเป็นชิ้นเป็นอันนะคะไปด้วยข้าวโพดครับสุดท้ายเราใส่บวบลงไปใช่ไหมครับค่ะบวบแล้วก็เดี๋ยวเราตามด้วยเห็ดนะคะเห็ดที่เขาเห็ดกับบวกเขาจะมีความนิ่มเท่าๆกันถ้าจับดูแล้วมันจะเป็นสปันช์นิดนึงนะคะเราก็ใส่ได้นะคะ ใส่ไปทั้งก้อนเลยหรือว่าเราจะฉีกเรารฉีกดีกว่านะคะคเพราะว่าเราต้องเสิร์ฟกับกว๋วยเตี๋ยวนะคะเราก็เป็นเส้นๆนใกล้ได้แล้วนะครับกว๋วยเตี๋ยวหรือว่าอูดง้งแกงเลียงกุ้งสดสาหร่ายนะคะเกลือสาหร่ายค,ครับผมะจะอร่อยแค่ไหนนะครับตอนนี้เข้าสู่การปรุงช่วงสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็จวนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะอยู่ขั้นตอนการใส่ผักแล้วค่ะ ตอนนี้ดูหอม<ส>มากะละมุนรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ความอร่อยแบบละมุนเนี่ยลอยมาแล้วนะครับท่านใดที่มีตะเกียบอยู่กับตัวอย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทานอุด้งแกงเลียงกุ้งสดเกลือสาหร่ายญี่ปุ่นพร้อมกันนะครับแน่นอนค่ะว่าการน,นําอุด้งเนี่ยมาทานกับซุปแกงเลียงค่ะจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงค่ะต้องรอก่อนนะคะลุ้นอีอึดใจเดียวนะครับรอแค่ผัก ที่ใส่ลงไปเนี่ยสุกอีกเล็กน้อยก็จะได้ทานร่วมกันแล้วพอผักสดเสร็จ<ช>ปุ๊บเสิรแล้วก็ให้ทุกท่านได้ลองชิมได้เลยค,ครับผมก็สุดท้ายเลยก็ตัวใบ<อ>นะคะเพราะใบเนี่ยจะนิ่มมากแล้วก็สุกตำลึงกับใบแมงลักนะครับใ,<ช>ใส่ลงไปค่ะสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะเพียงอึดใจเดียวค่ะท่านจะได้ชิมเมนูที่ชื่อว่า อุด้งแกงเลียงกุ้งสดเกลือสาลายนะครับอันนี้ก็สุดท้ายเลยถามว่าทําไมเติมอันนี้ที่หลังก็จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความเป็นเขาเรียกอูมามิอยู่ในตัวเขามีความเป็นสาหร่ายอยู่ในตัวนะคะชื้ตบท้ายเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะโดดขึ้นมาเลยกลิ่นรสชาติเขาจะโดดขึ้นมานะคะนะครับก็ใช้เกลือสาลายนะคะพี่ลีพิจิกาบอกว่าเขามีความเป็นเขามีความอูมามิหรือว่าความกลมกล่อมความอร่อยอยู่ในตัวอยู่แล้วแค่ใส่ลงไป นิดนึ่งก็จะเด้งความอร่อยออกมาเลยนะครับแน่นอนว่าโดนลิ้นนี่ลิ้นนี่กระดกรัวๆเลยค่ะอร่อยการใช้เกลือเนี่ยจริงๆเนี่ยชอบใช้ช้อนตวงกันนะคะหรือว่าใช้หยอกที่ถูกต้องก็คือต้องใส่ฝ่ามือเพราะเพราะอะไรเพราะเราจะรู้ว่ามันจะได้เกลือจากฝ่ามือเราลงไปด้วยไม่ใช่ค่ะเราเราจะเห็นว่าอันนี้คือเพียงพอแล้วหรือยังนะคะเราก็ใส่เกลือเข้าไปดูบ้านๆแต่รสชาติเนี่ยล้ำลึกนะครับให้ใช้มือ ใช้มือเท่านั้นเกลือเป็นเกลือปรุงพิเศษที่สกัดจากสาหร่ายญี่ปุ่นสาหร่ายทะเลนะครับซึ่งมีรสชาติกลุมกล่อมเป็นพิเศษเรียกว่าเกลือแบบพรีเมียมนะครับค่ะรสชาติก็จะไม่เค็มมากนะคะกำลังเค็มกําลังดีค่ะแล้วก็จะได้กลิ่นปลานิดนิดนะคะคทีนี้นิดนึงก็คือว่าจะต่างกับตัวเมื่อเมนูสักครู่ที่เราทําไปก็คือว่าจะขออนุญาตใช้น้าปลานะคะเพราะว่าแกงเลียงเนี่ย จะต้องขาดน้ำปลาไม่ได้เหมือนกันเพราะยังมีความเป็นไทยเอกลักษณ์ของน้ำปลาเนี่ยก็คงยังต้องมีอยู่นะคะจะต้องหยอะซิซอสลงไปนิดนึงนะคะตรงนี้อ๋อรู้สึกว่าเมื่อกี้ทีแพ็คยังไม่ได้เอาขึ้นใช่ไหมคะยังค่ะยังอยู่ในนั้นยังอยู่ในนั้นเราไม่ต้องเอาขึ้นนะคะใส่นิดเดียวค่ะแค่ให้ได้กลิ่นเพราะว่าเราได้เค็มจากเกลืออยู่แล้วครับนะคะ ค่ะเราจะใส่พระเอกแล้วนะคะ<อ>ตัวกุ้งสดเข้าไปนะคะใส่ไปนานไหมครับขวาจะยกลงครับเดี๋ยวดับไฟเลยค่ะใส่ปั๊บดับไฟเลยนับ1น0ถึงสิแล้วดับเลยค่ะอ๋อแล้วยังี้กุ้งจะสุกหรือเปล่าคะสุกค่ะสเพราะว่ากุ้งเนี่ยจริงๆแล้วเขาเขาแค่โดนน้ํานิดนึงเขาก็เด้งละ<อ>แล้วอ,ลอย่างเมื่อกี้ที่เราลวกตัวเนี้ย แป๊บเดียวอไม่ถึงสองไดทีแป๊บเดียวนะคะถ้าอย่างนียดับไฟแล้วท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับคงจะรับทราบกันแล้วว่าตอนนี้เราทําเมนูที่เรียกว่าอูด้งแกงเลียงกุ้งสดเกลือสาล่ายค่ะครับซึ่งเป็นลักษณะแบบไหนฟังดูแล้วซับซ้อนดีจังคือการนําอูด้งที่เป็นเส้นเหนียวนุ่มจากทางญี่ปุ่นค่ะมาผสมประสานกับแกงเลียงบ้านเราค่ะครับแลวก็ผสมด้วยเกลือสาลายนะคะรสชาติหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะรอสักครู่ค่ะครับผมตอนนี้ก็ถึงขั้นจัดจาน ในระหว่างนี้ก็คือเราอาจจะตั้งอีกหม้อหนึ่งเพื่อที่จะลวกอุด้งทิ้งไว้ใช่ไหมครับพี่ใช่ค่ะใช่เพราะได้ว่าเวลาเราจํากัดแล้วสเปซเรามีน้อยนะคะเราก็จะขออนุญาตลวกอุด้งมาเลยมาแล้วอุด้งเส้นพระเอกของเรานะครับค่ะก็อย่างแรกเลยเราก็เอาซุปใส่จานก่อนนะคะแต่ก่อนเอาเอาขึ้นเนี่ยก่อนที่เราจะทานเนี่ยเอาตัวตัวแซกเข้าออกก่อนนะคะนีัเราจะได้ไม่ตักอันนี้ถุงถุงที่เรา ครับผมถุงะะซุปน,น้ำปลา,าตัวนี้นะคะ <ผม S 2> ซุปน้ำปลาโอนะคะแต่ที่สังเกตนะคะเราสามารถใช้จนจน,จนดับไฟได้เลยค่ะไม่ต้องดึงออสะดวกดีทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าถุงตัวนี้ก็มีความทนทานต่อความร้อนสูงด้วยนะคะใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะกลิ่นมา<ด>แล้วค่ดูน่าทานมากเลยนะครับปกติแกงเลียงเนี่ยก็ทานกับข้าวสวยเนี่อร่อยอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรามาอัดแอปหรือว่ามาประยุกต์ทานกับอุด้งเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยอินกริเดียนหลักๆวันนี้ที่ทําให้เกิดน้ําซุปอร่อยเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นด้วย<า>เราจะได้รสชาติยังไงเนี่ยก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับตอนนี้จริงๆแล้วพิธีกร2คนเนี่ยก็กําลังลุ้นว่าอยากจะเสี่ยง ท้องทานก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรหน่วยกล้าตายเป็หน่วยกล้าตายก่อนวันนี้กล้าตายเต็มที่เลยนะคะสีสันสวยงามมากเลยครับพี่ลีครับสําหรับเมนูนี้เราจะมีการตกแต่งอาหารไหมคะคุณลีพิศิกามีค่ะเดี๋ยวเราจะทุกเมนูนะคะแน่นอนว่าวันนี้เราปรุงด้วยฟู้ดดีไซเนอร์ทุกเมนูก็ต้องมีการตกแต่งอาหารนะคะครับผม จากนี้ไปจะเป็นขั้นตอนการตกแต่งอาหารนะคะเรียกได้ว่าห้ามพลาดห้ามกระพริบตาเลยค่ะแล้วทุกท่านที่จะได้ชิมนะครับก็จะได้ชิมความอร่อยและความสวยแบบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราเตรียมไว้ให้ปกติเราจะเห็นแต่สาธิตการทำอาหารธรรมดาใช่ไหมคะแต่นี่จะเป็นการตกแต่งอาหารด้วยค่ะครับดูน่าทานมากเลยนะคะคุณเอลมากครับตอนนี้ทุกคนจับจ้องที่เส้นนะครับเอาใจช่วยว่าเมื่อไหร่จะพันเสร็จอยากจะได้ ลิ้มรสเสียจริงๆนะครับท่านที่ผ่านไปมาหยุดนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทานอุด้งแกงเลียงกุ้งสดเกลือสาหร่ายญี่ปุ่นแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอุ้ยมาแล้วใส่เส้นอุด้งลงไปัแบบนี้หรอคะใช่ค่ะอ๋อค่ะวุ้ยสีสันดูแบบว่าดูสดชื่นจังเลยครับผมน่าตาน่าทานมากเลยนะคะอย่าบอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ปรบมมือด้ึงค่ะปรบมมือดังๆด้วยค่ะสำหรับเมนูที่เราจะทานร่วมกันนะครับซึ่ง ก่อนที่เราจะทานตรงนี้เนี่ยเมนูนี้เราเรียกว่าอะไรนะครับน้องแอนเมนูชื่อว่าอุดอง้งแกงเรียงกุ้งสดเกลือสาหร่ายค่ะครับผมเราก็อยากจะขอแนะนำนิดนึงว่าเกลือสาหร่ายเรามีที่มาที่ไปยังไงใช่ะคระับวัสดีรว่าชิโชคุซึรุไมนีอานุกุชชงไคเซ่いただきไいเอคโนอานุทัดาฟิโลโซฟีโนะตาวะお願いしたいと思いますยろโรชิคุเนายชิมส นะคบวันนี้เราได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับเกียรติจากทนดาฟิโลโซฟี่นาเสนอเกลือโบราณให้เราได้รู้จักในการปรุงอาหารเมนูวันนี้ด้วยจะเห็นว่านั่นนะครับเราเตรียมไปแล้วนะอุด้งสาหร่ายนะครับแกเอสาหร่ายอูด้งแกงเลียงเกลือสาหร่ายนะครับดูสิครับน่าทานมากเลยนะครับรบกวนอธิบายนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปยังไงได้ว,ว่าโกโคชวัวไกหน่อยไงใช่ไหมสิเมืกจบทุกท่านสวัสดีครับ ชัดดาฟิโลโซฟีโนฟ a ตาครับผมจากชัดดาฟิโลโซฟีนะครับผมよろよろし願お願ますますรับครับฝากนึกฝากตัวด้วยครับあの当社はですね、創業1673年、今年で343年目を迎えております。ครับมบริษัทนะครับก่อตั้งมาตั้ง343ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี1800กว่าครับตอนนเปประธานบริษัทสืบทอดกันมา11รุ่นแล้วแน่

海藻と一緒に海水を煮詰めて作るお塩になりますので、えー、非常に海藻のうまあだしの味がありますので塩角がなくまろやかな塩味でいろんなものにつけてお召し上がりいただけます。 มัตเตรียลก็คือว่าเราใช้น้ําทะเลที่มีส่วนผสมของสาหร่ายทะเลพร้อมกันเลยนะครับแล้วก็มาหมักบ่มแล้วทาเป็นเกลือเพราะฉะนั้นรสชาติที่ได้จากเกลือเนี่ยจะมีรสชาติของความกลมกล่อมหรือว่าอูมามิของสาหร่ายทะเลไปด้วยกันก็จะเป็นเกลือที่ให้รสชาติกลมกล่อมมากครับその็กを使ったผสม今作っていただきましたตัวอุนดาซึ่งตอนนี้เอ いでね、それと、えー、今つけていただきました、えー、もしこれももしを使っております、えー、うどんですね、えー。こちらの方が非常に、まあ、手の込んで、えー、日本の原料だけで日本国内で作って、えー、非常に、まあ、コちのある美味しい。 ใช่นันเอยูครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้อุดองที่เราทำแกงเลียงนะครับแต่ว่าใช้เกลือโมชิโอของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีความเป็นความอุมามิแล้วก็ความกลมกล่อมแบบญี่ปุ่นเข้าไปในตัวน้ำซุปด้วยที่วันนี้จะให้ทุกท่านได้ลองรับประทานแล้วก็ลองลิ้มอัรรรสูนะครับ

โดมอริกโดไซมาชิะอิโชบทาเบซาเซติะกิมัสขอบคุณมากครับค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจเกลือตัวนี้นะคะเกลือมิชิโอตัวนี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ w w w e h y p h e n m o c h i o c o j p นะคะหรือว่าจะไปที่บูธ W41 นะคะตรงไปด้านนี้เลยค่ะครับผมในระหว่างนี้เราจะลองไปสอบถามความอร่อยจาก แขกผู้ชมทาง <ฮะ S 1> บ้านนะครับว่าอร่อยแค่ไหนนะครับเราชิมผ่านจอตรงนี้แบบชัดเจนตรงนี้เนี่ยความแซ่บซ่านหรือว่าความกลมกรอบนี่จะเป็นยังไงอันนี้หันหลังให้กันเลยแสดงว่าอร่อย,ยอ,อร่อยเข้ามุมขออนุญาตสอบถาม <ฮะ S 2> นิดนึงครับว่าปกติเนี่ยเราทานแกงเลียงใส่กะปิวันนี้ทานแกงเลียงใส่เกลือโบราณสาหร่ายญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างรครับอร่อยมากเลยค่ะขอความเป็นรูปธรรมในคาว่าอร่อยหน่อยครับคือเกลือไม่เหมือนเกลือไทย เค็มแบบเค็มแบบเค็มแหลมเค็มโดดอย่างนี้ใช่ไหมครับบอกว่าเกลือนี้มีความกลมกล่อมแบบผู้ดีญี่ปุ่นครับผมแล้วทานแล้วเป็นไงครับเพือทานกับอุดงลองทานแบบอร่อยๆให้ดูหน่อยได้ไหมครับเราซู๊ดเข้าไปเลยครับหนึ่งซู๊ดังๆเลยค่ะสองซ้อ่ายังไม่ซ้ำยังไม่ซ้ำครับผมลองดูนะครับหนึ่งสองซูด กลายเป็นเสาวญี่ปุ่นไปแล้วนะครับมีซูชิติดค้างด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณมากเน,นะครับก็จบลงไปแล้วหนึ่งเมนูนะครับนั่นคืออุด้งแกงเลียงกุ้งสดเกลือสาหร่ายนะครับซึ่งในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีอีกหนึ่งเมนูอร่อยคือในช่วง15บนาฬิกาเป็นเมนูเลยครับใช่ค่ะช่วง15นาฬิกานะคะเป็นเมนูนี้เลยค่ะแซลมอนแช่น้ำปลาคาวเวียนะคะจะเลิศหรูแค่ไหนนะครับ15นาฬิกาเรามาทาน แซลมอนแช่น้ำปลาคาเวีย <V ier. S 1> กันนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีเชฟเแล้วก็เป็นฟู้ดดีไซเนอร์คุณลีพิชิกามาแสดงให้เราได้รับชมรับชิมชกันใช่แล้วค,ค่ะงั้นในช่วงนี้เราขอพักสเตจสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่15นาฬิกาครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ